สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily ผมมีบทความดีๆจากอาจารย์แก้วสรรอติโพธิมานำเสนอครับ แก้วสรรออกบทความแจกเงินดิจิตอลสินบนเลือกตั้ง แก้วสรรออกบทความด่วนแจกเงินดิจิตอลสินบนเลือกตั้ง ตั้งคำถามกกต.น่าจะไต่สวนให้ละเอียดว่า โครงการเป็นสินบนเลือกตั้งหรือนโยบายงี่เง่าโดยสุจริตเท่านั้น นายแก้วสรรอติโพธินักวิชาการอิสระ ออกบทความเรื่องแจกเงินดิจิตอลสินบนเลือกตั้งในรูปแบบถามตอบมีเนื้อหาว่า ถาม เงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทที่เพื่อไทยประกาศจะแจกให้ทุกคนนั้นมันเป็นนโยบายหรือสินบนเลือกตั้ง ตอบ ตามความเข้าใจของผมนั้น เงินดิจิตอลของเพื่อไทยก็คล้ายกับคูปองที่เราต้องซื้อเวลาไปศูนย์อาหารตามห้างสรรพสินค้า ซื้อมาแล้วก็ใช้ได้แต่ซื้ออาหารในศูนย์นั้นเท่านั้น เงินดิจิตอลที่เพื่อไทยจะแจกก็เหมือนกัน คือแจกให้ทุกคนที่อยู่ในเขตชุมชนรัศมี สี่ กิโล ให้ได้คูปองไปซื้อหาสินค้าในวง สี่ กิโลเมตรนี้ได้ โดยเขาอ้างว่านี่คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชน สี่ กิโลเมตร ใครขายของได้เงินดิจิตอลหรือคูปองนี้มา ก็เอามาขึ้นเงินจากงบประมาณแผ่นดินได้ในที่สุด โดยทั้งหมดนี้ต้องยุติใน หก เดือน ถาม โครงการทั้งแผ่นดินให้สิทธิ์ผู้คนถึง ห้าสิบห้า ล้านคน วงเงิน ห้าแสน ล้านอย่างนี้บริหารจัดการได้อย่างไร ก็ทำได้โดยอาศัยระบบออนไลน์ที่สร้างขึ้นโดยเฉพาะนั่นแหละครับ ถาม มันต่างจากเงินที่ได้เปล่าๆอื่นๆ สมัยนายกลุงตู่อย่างไร ตอบ มันมุ่งจ่ายเมื่อมีธุรกรรมซื้อขายเกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ไม่ใช่จ่ายคนละครึ่ง เขาจ่ายให้หมดเลย แล้วของเพื่อไทยนั้นจ่ายโดยไม่มีเหตุเศรษฐกิจซบเซาในช่วงโควิด หรือช่วยคนจนเลย อยู่ดีๆก็จ่ายให้ไปซื้อของ อ้างว่ามุ่งกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ผู้คนจะรวยหรือจนก็ได้เงินหมด ขอให้เอาไปจับจ่ายในรัศมี สี่ กิโลเมตรก็พอแล้ว ข้อที่มุ่งกระตุ้นการจับจ่ายในพื้นที่นี่แหละครับ ที่ทำให้แจกดะทุกคนทุกหนแห่งเลย ถาม ถ้าผมไปเป็นผู้สมัครสสแล้วประกาศว่า ชนะเลือกตั้งเมื่อไหร่ ห้างเดอะมอลล์จะแจกคูปองอาหารให้พี่น้อง หก เดือนเลย อย่างนี้ผมผิดกฎหมายเลือกตั้ง ฐานสัญญาว่าจะให้ไหม ตอบ ผิดครับ คุณจะให้เองหรือเดอะมอลล์ให้ก็ผิดเหมือนกัน ถาม ถ้าผิด อย่างนั้นสัญญาว่าชนะเลือกตั้งแล้ว รัฐบาลจะแจกเงินดิจิตอลให้ทุกคน อย่างนี้ก็ต้องผิดเหมือนกันใช่ไหม ตอบ เขาต้องยกข้อต่อสู้ว่า นี่คือเงินรัฐที่จ่ายตามนโยบายสาธารณะ ไม่ใช่สินบนซื้อเสียง ถาม แจกเงินดื้อๆแจกทุกคนคนละหมื่นเลยนี่หรือครับ คือนโยบายสาธารณะ ตอบ ก็เขายืนยันนะครับว่านี่คือการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ถาม ช่วยตอบผมหน่อย ถ้าผมอยู่หมู่บ้านโนนหมาวอ แล้วผมจะเอาเงินดิจิตอลไปซื้ออะไรได้บ้างในรัศมี สี่ กิโล จึงจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโนนหมาวอ ตามระบบเงินดิจิตอลเพื่อไทย ซื้อปลาสดซื้อผักในตลาดที่เป็นสินค้าชุมชนจริงๆอย่างนี้ใช้ระบบเงินดิจิตอลได้หรือไม่ อะไรคือหลักฐานธุรกรรม หรือต้องเป็นร้านที่อยู่ในระบบภาษีแวตเท่านั้น ถ้าใช่ แล้วมันกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างไร เมื่อเงินมันไหลเป็นน้ำเข้าเซเว่นอีเลฟเว่นหมด ตอบ กกต.น่าจะไต่สวนให้ละเอียด ให้ปรากฏออกมาเลยว่า โครงการนี้มันเป็นสินบนเลือกตั้ง หรือเป็นนโยบายที่งี่เง่าโดยสุจริตเท่านั้น Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ